สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามช่องของ ดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ในแบบของเสียงอีกแล้วนะครับ ยังไม่มีภาพหน้าดีเจขึ้นมาเลยใช่ไหม อยากเห็นแล้วใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่าฟังแต่เสียงไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันดีคืนดีจะให้เห็นนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะฮะ วันนี้มีคลิปดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังสิ้นหวังหมดหวังนะครับ เป็นผู้พิการที่ ติดเตียงหรือว่า นั่งวีลแชร์อยู่ อยากจะเดิน อยากจะเหิน หรือว่าอยากจะเล่นอะไรได้เหมือนคนปกตินะครับ ฟังคลิปนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนในการทดลองของคุณอีลอน มัสก์อยู่นะครับ แต่คาดว่าน่าจะใช้งานได้ในเร็ววันนี้นะครับ ในเร็ววันนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ อันนี้เอามาแจ้ง เป็นให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันว่าเทคโนโลยีมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ตั้งทีมงานวิจัยเกี่ยวกับการ สร้างชิปตัวหนึ่งนะครับ ที่ ฝังลงในสมองแล้วสามารถ สั่งการบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เช่น ให้กระพริบตา ให้ คิดนู่นคิดนี่ได้ หรือว่าให้ทำตามความคิดของเราได้ อันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ ก็แต่ว่า อีลอน มัสก์ก็เลยนำมาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็เอามาทดลองกับคนคนแรก ที่เป็นอาสาสมัครนะครับ เกิดอุบัติเหตุมา 8 ปี ก็คือเป็นอัมพาต มา 8 ปีนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เขาใช้ชิปตัวนี้แล้วชีวิตเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ แต่ก็ เขาบอกว่ามันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปได้ อย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับ
Neuralink สาธิตการทำงานชิปเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์จากผู้ทดสอบคนแรก ก่อนหน้านี้ Neuralink บริษัทผู้พัฒนาเทคโนโลยี ชิปเชื่อมต่อกับสมองมนุษย์ของอีลอน มัสก์ได้ประกาศว่า ประสบความสำเร็จในการทดลองฝังอุปกรณ์ในสมองมนุษย์คนแรกแล้วล่าสุด Neuralink จึงนำเสนอรายละเอียดการทำงานของระบบสั่งการคอมพิวเตอร์ จากสมองมนุษย์จากผู้ทดสอบรายนี้ โดย Neuralink ได้ไลฟ์ผ่าน X เปิดเผยว่าผู้ทดสอบนี้คือโนเลนอาบออายุ 29 ปี ซึ่งเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อ 8 ปีที่แล้วเขาบอกว่าหลังฝังชิปในสมองแล้วสิ่งที่ต้องฝึกฝนคือการแยกการสั่งการสมองระหว่าง แค่คิดเฉยๆ กับคิดเพื่อสั่งการ โดยการสาธิตนั้นเป็นการควบคุมเคอร์เซอร์ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ อาบอบอกว่าหลังการผ่าตัดฝังชิปตอนนี้ เขาสามารถเล่นหมากฮอสและ Civilization 6 ได้ด้วยการคิดผ่านสมองแล้ว จากเดิมต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือในการควบคุม ซึ่งชิป Neuralink ทำให้เขาเล่นเกมต่อเนื่องได้นานขึ้นถึง 8 ชั่วโมงก่อนต้องนำอุปกรณ์ไปชาร์จไฟ สุดท้ายเขาบอกว่าจากการใช้งานชิปสั่งการมาระยะหนึ่งภาพรวมนั้นดีมากแม้จะไม่สมบูรณ์แบบเจอปัญหาเป็นระยะ แต่เขาไม่อยากให้หยุดพัฒนา เพราะตอนนี้ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้แล้ว ที่มา https://www.blognan.com/no/138827
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคลิปที่ดีเจต่ายนำมาฝากกันเป็นความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับยังไงแล้ว ถ้ามีคลิปใหม่ๆดีๆจะนำมาฝากกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกนะครับ วันนี้มีสิ่งใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า ทำกันสดๆเลยแบบนี้นะครับนึกอะไรได้ก็หยิบมา จัดให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับหวังว่าคงจะถูกใจ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถติดตามผมได้หลายๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของ YouTube ของดีเจต่ายเองนะครับ ใครที่ยังค้นหาไม่เจอนะครับเข้าไปที่ช่องค้นหา ใน YouTube แล้วพิมพ์ว่า ดีเจต่ายเป็นภาษาไทยนะครับ ติดกันเลยนะครับผู้ชายสาย IT นะครับ แล้ว Enter เลยแล้วก็จะเห็นชื่อช่อง ของดีเจต่ายแล้วก็กด เข้าไปติดตามกันได้แล้วก็ เข้าไปแชร์เข้าไปฟังเข้าไป เขียนคอมเมนต์อะไรต่างๆได้เลยนะครับแต่ย้ำนิดนึงว่า ขอให้เขียนแบบสุภาพหน่อยนะครับอย่าหยาบอย่าหยาบโลน หรือว่า เวลาจะเขาเรียกอะไรนะถ้าจะมี description หรือว่าจะมีความเห็นคิดเห็นอะไรในช่องเนี่ย ให้มันแบบสุภาพสุภาพนิดนึงนะครับ นะ <laughs> นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมีเวลาจะค่อยๆอัพคลิปขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับทำได้เท่าที่มีเวลาทำนะครับ เพราะว่ามีใจรักทางด้านการทำคลิปแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ